กลับเข้าสู่ Woody Show นะครับยังอยู่กับ brightwin คู่จิ้นที่ดังเปรี้ยงภายในข้ามคืนในปีนี้นะครับจนมีแฟนคลับไปทั่วโลกเลยแหละครับอะไรที่ทำเวลาอยู่ด้วยกันและแฟนๆกรี๊ดมากที่สุด
เหมือนบางวันที่นอกเหนือจากงานนะครับพี่วูดดี้คือเราไปเล่นเกมที่ห้องคอนโดเขาอะไรอย่างเงี้ยแฟนแฟนเห็นก็แบบ
ครับ ครับ
เฮ้ย
ในเขาจะแบบกรีดกรายกันในทวิตอะไรเงี้ยครับ
เออ ก็จะชอบนะ
เวลาอยู่ใกล้กันแล้วคนแอบถ่ายภาพเนี่ย moment ไหนที่คนชอบมากที่สุด
เวลามองกันมาครับหรือว่าเวลาผมมองเขาอะไรเงี้ย
ไหนลองทำให้ดูได้ไหมครับ
ผมชอบแฟนๆในห้องส่งที่นี่มากครับ
มันจะประมาณไหนครับเวลามองเขามันจะประมาณไหนฮะ
ไม่คือผมอ่ะคือด้วยความที่ผมเป็นคนแบบว่าเวลาพูดผมจะตั้งใจฟังใช่ไหมครับผมก็จะมองคือเวลาเขาพูดผมก็จะมองเขาเนี่ย แล้วพอภาพที่ออกมามันจะกลายเป็นเหมือนแบบว่าเราแบบ ชื่นชมเขาอยู่ อะไร
นี่รู้ใจกันมาขนาดนี้ร่วมงานกันมาประมาณปีหนึ่งใช่ไหมที่รู้จักกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ
สนิทกันขนาดนี้น่าจะรู้ใจกันและกัน brightwin จะต้องมาเล่นเกมคู่จิ้นน่ารักน่ารักกับเกมที่ชื่อว่า Heart to Heart Cheek to Cheek ใครกันหนอ นี่ เชิญเลยครับให้ประจำที่เลยนะครับกติกาก็คือวูดดี้จะถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของ
ได้เลยครับ
brightwin นะครับ
ครับผม
ถ้าใครคิดว่าเรื่องนั้นเป็นของใครให้ยกรูปนั้นขึ้นมานะครับโอเคไหมฮะ
ครับ
ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับมาข้อที่หนึ่งครับ
ได้ครับ
ใคร หล่อกว่ากัน
นี่จริงๆไม่เห็นต้องคิดเลยนะฮะอันนี้
ไม่ต้องคิดเลยข้อนี้
ใช่ครับ
คุณไม่คิดว่าไบรท์หล่อกว่าคุณเหรอครับวิน
ไม่ครับผมคิดว่าผมหล่อกว่าเขาอยู่แล้ว
ไบรท์ล่ะครับ ไม่คิดว่าเขาหล่อกว่าคุณแม้แต่นิดเดียว
ผมชื่นชมตัวเองครับผม
ใครตัวหอมกว่ากันครับ ไบรท์รู้ได้ไงว่าตัวเองหอม
เพราะว่าผมว่าน้ำหอมผมหอมครับพี่ผมชอบกลิ่นตัวเองครับ
วินมั่นใจได้ไงว่าตัวเองหอม
ก็ผมใช้น้ำหอมตลอดครับแล้วก็ คิดว่าตัวเองหอม
คุณเคยดมไบรท์ไหม
มีไหมมีหอมบ้างไหม
คุณลองดมสิ
อืมหอมหอมหอม
คุณลองดมเขาสิ
หอมหอม แต่ว่าจริงๆผมหอมกว่า
ใคร กินเยอะกว่ากันครับ วินเหรอครับไบรท์วินเหรอครับไบรท์
ใช่ครับน้องเป็นคนแบบว่า
ไม่แต่จริงๆช่วงเนี้ยพี่กินเยอะกว่าผมนะ
เออช่วงนี้ผมกินเยอะ
ช่วงนี้จริงๆพี่ไบร์ทกินเยอะกว่าผม
ใครจีบเก่งกว่ากันครับ ทำไมถึงว่าไบรท์วิน
เขาเข้าหาคนเก่งดีกว่าเอาจริงๆอะเห็นอย่างเงี้ยคือเขาอะเป็นคนที่แบบเข้าหาคนเก่งแบบสายตาเขาเวลาแบบ
เหรอใช่เหรอ
<laughs> สายตาเขามีพลัง
อย่าไปเล่าเยอะ
โอเค
นี่น่าจะรู้ใจดีเลยเวลาเขาถ้าคิดว่าเขาจีบเขาน่าจะจีบได้เก่งมากใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วไม่คิดว่าวินจีบเก่งเลยเหรอครับไบรท์
ผมแค่เก่งกว่าครับพี่
เวลาคุณไบรท์จีบจะประมาณไหนครับ
เรียกว่าไงอ่ะผมจะเป็นคนแบบว่าถ้าจีบจะไม่ให้เขารู้ว่าผมจีบแต่ผมจะคอยดูแลเขาอยู่ห่างๆผมจะเป็นแบบว่าประเภทแบบว่าให้เขารู้สึกว่าแบบเราดูแลเขาอยู่นะ
ไม่พูดอะไรกับเขาเลย
ไม่พูดผมเป็นพวกแบบว่า คือพูดคำเดียวก็คือเป็นแฟนกันนะทีเดียวเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยมานั่งแบบ บอกชอบอะไร
เวลาชอบก็คือบอกเลยว่าเป็นแฟนกันนะ
ใช่
ต่อมาครับใครเข้าห้องน้ำนานกว่ากันครับ ไบรท์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เล่าสิครับวิน
โอ้โหไม่อยากจะเล่าเลยครับแต่ว่า <laughs> คือทุกครั้งเนี่ยเขาเป็นคนที่จะชอบ spend time ในห้องน้ำมากกว่าอยู่ข้างนอก อย่างสมมุติว่าเวลาเราไปกองถ่ายใช่ไหมครับ ก็ทุกคนก็จะมาแบบนั่งคุยกันไม่ได้เจอกันนานเนี่ยมานั่งคุยกันส่วนคนนี้แยกตัวเดี๋ยวพี่ผมขอไปห้องน้ำก่อนนะก็หายไปเลยพี่หายไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้น
พักซีน
แล้วมีวันหนึ่งฮะผมถ่ายโฆษณาใช่ไหมฮะผมก็เดินกลับมาอ้าวพี่ไบร์ทไปไหนก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำเจอพี่ไบร์ทนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยทั้งๆที่ข้างนอกเป็นโซฟาเป็นเตียงแบบนอนได้แต่เขาเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
ทำไมถึงชอบอยู่ในห้องน้ำอะไบรท์
ผมรู้สึกมันเป็น safe zone ของผมอะแบบว่ามันจะไม่มีคนมาสนใจว่าผมจะนั่งท่าไหนหรือว่าผมจะเล่นอะไรอยู่
ดังนั้นถ้าใครอยากจะหาไบรท์เมื่อไหร่ไปหาในส้วมได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ brightwin ที่มาร่วมรายการกับเราครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ขอบอกนิดนึงได้ไหมที่ตื่นเต้นมากกับงานใหม่ของคุณนะครับ brightwin กำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตไทยประกันชีวิต Presents Fantopia ครับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่รวมตัวศิลปินวัยรุ่นเอาไว้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับงานจะมีวันเสาร์ที่ 21 และอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้ทั้งหมด 4 รอบด้วยกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับส่วนทุกคนในห้องส่งที่อยากไปจะต้องได้ไปครับเพราะวูดดี้ซื้อบัตรแฟนโทเพียมาเกือบ100 ใบเพื่อแจกให้พี่น้องชาวไทยทั้งสตูดิโอ